สวัสดีครับลุงโอนะครับอ่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกของปีหกแปดก็ขออนุญาตสวัสดี ปีใหม่ เลยแล้วกันนะครับ ก็วันนี้วันที่สิบเอ็ดมกราคมสองห้าหกแปดนะครับเป็นวันเสาร์ วันเด็กของปีหกแปด เอ่อเนื่องจากเป็นคลิปแรกของโอหลายคนก็ถามว่าเอ้า ปีใหม่แล้วคลิปแรกของปีหกแปด ลุงโอจะเอาตู้ ATS มารีวิวทำไมนี่ตู้นี้ ใหญ่กว่าตู้ ATS ผิดปกติใช่ไหมครับอ่าสามารถสลับไฟได้ แต่ว่า คงไม่ใช่ตู้ ATS อย่างเดียวครับอ่าเดี๋ยวจะมาเฉลยกัน นี่เอากระดาษปิดไว้ ตู้อินเวอร์เตอร์ วาร์ป off-grid hybrid high volt บวก ATS สลับไฟอัตโนมัตินะครับนี่อย่างที่เคยสัญญากับ เพื่อนๆกันไว้นะครับว่า เดี๋ยวช่วงต้นปีจะเอา ตู้ที่เป็นตู้อินเวอร์เตอร์ off-grid ที่ลุงโอทำจำหน่ายอยู่นะครับแล้วก็ตู้ ATS สลับไฟสองแรงใจ ด้วย magnetic สองตู้นี้เอามารวมร่างกันให้ เหลือตู้เดียวนะครับนี่ ใช้ตู้ขนาดเบอร์สามนะครับอ่าตู้ก็ใหญ่หน่อยตู้ขนาดเดียวกับที่ทำตู้อินเวอร์เตอร์ off-grid นะครับนี่แต่ว่าเพิ่ม ATS เข้ามาก็คือสลับไฟอัตโนมัตินะครับอันนี้สลับไฟดูแล้วนะครับอันนี้ก็คงไม่พูดลึกไปถึงการสลับไฟนะครับหลายคนก็คงจะรู้อยู่แล้วว่าใช้แหล่งจ่ายไฟหลักก่อนนี่แล้วอันนี้ก็แสดงสถานะการใช้งานก็จะติดอยู่ตลอดครับตรงนี้ก็คือไฟที่ออกจากตู้ แล้วก็อันนี้คือไฟสำรองก็แล้วแต่เราจะตั้งว่าเป็น ไฟบ้านหรือว่าไฟโซล่าเซลล์นะครับ ก็เราเห็นแล้วนี่ด้านนอกอยู่ประมาณนี้แล้วก็ตรงช่องเข้าสายก็เหมือนเดิมนะครับเป็นเคเบิลแกรนนี่เราจะ ตอนใช้งานก็ติดแบบนี้นะครับแต่ตอนเราส่งไปให้เราก็จะถอด เจ้าสามเคเบิลแกนสามอันนี้นะครับแล้วก็จะใส่ถุงไว้ให้ด้านในนะครับมันจะได้สะดวกต่อการใส่ลังนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู ด้านในกันเลยหลายคนอยากจะเห็นแล้วว่าด้านในมันเป็นยังไงรวมร่างกันแล้ว นี่ว้าบ เปิดขึ้นมาเลยว้าบนี่ให้ดูภาพมุมกว้างก่อนนะครับ นี่เป็นตู้แรกของปีนะครับ ตู้อินเวอร์เตอร์ off-grid บวก ATS สลับไฟอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวจะขออธิบาย ตั้งแต่ เริ่มต้นก่อนนะครับ เนื่องจากมันมีไฟอยู่ในตู้นะครับผมก็ขอชี้ด้วย ด้วยไขควง test ไฟนี้นะครับ ตอนนี้มีไฟอยู่ในตู้เท่าเต็มระบบแล้วนะครับ ก็จุดแรกก็คือไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบโวลต์ครับนี่ก็คือไฟบ้านของเรานะครับ มาเส้นนี้อ่ามาวิ่งเข้าจุดนี้ และโผล่มาด้านนี้นะครับนี่ก็มาเข้า ที่เบรกเกอร์ตัวนี้นะครับนี่ผมก็จะมีป้ายบอกอยู่ ว่าเป็น ด้านบน L N แล้วก็ เอ ซี in นะครับ อ่า เห็นเนาะ มีป้ายติดอยู่เราเข้าไว้ตรงนะครับ L N นี่ แล้วเราก็ปิดเบรกเกอร์ไว้ก่อน ตอนเราต่อตอนเราต่อสาย เข้ามาอยู่ทางนี้ อีกจุดหนึ่งก็คือไฟ ดี ซี High Volt ที่มาจากแผงโซล่าเซลล์ของเรานะครับ ของผมนี่ สามร้อยสี่สิบ วัตต์ อนุกรมกัน สิบ แผง ก็ได้ประมาณ สี่ร้อย โวลต์นะครับ อ่า มาจากเส้นนี้ นี่ไฟ ดี ซี มาเส้นนี้ มาเข้าตรงกลางโผล่ออกมาด้านนี้ มาเข้าเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ นี่เป็นเบรกเกอร์ ดี ซี นะครับ นี่ก็เป็นจะมีป้ายบอกว่าโซล่าเซลล์ฝั่งนู้นเป็นไฟบ้าน นี่เราก็ปิดเบรกเกอร์ไว้ก่อนแล้วเราก็ต่อให้ตรงครับ ตรงนี้สำคัญมากนะครับ ก็บวกลบห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ เราก็จะมีป้ายบอกอยู่ว่า พี วี in เห็นไหมครับ นี่บวกลบแดงบวกดำลบ ก่อนพอเราต่อเสร็จก่อนที่เราจะสับเบรกเกอร์ขึ้น เราก็มิเตอร์มาวัดอีกทีนะครับ ว่าตัวเลขขึ้นติดลบหรือเปล่าอ่าถ้าตรงก็สามารถสับเบรกเกอร์ขึ้นได้เพื่อความปลอดภัยนะครับ ถ้าเกิดต่อผิดขึ้นมาจะเกิดความเสียหายนะครับ ก็อันนี้เป็นเบรกเกอร์ตัวเล็กนะครับ ถ้าเกิดให้ดีก่อนที่จะมาเข้าตู้นี้นะครับอ่านี่สายนี้ ก่อนที่จะมาเข้าตู้นี้เราควรผ่านเบรกเกอร์ตัวใหญ่นะครับ เอ็ม ซี ซี บี ครับสักตัวนะ เพราะว่าแรงดันที่มาจากแผงค่อนข้างสูงนะครับ สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยโวลต์เลย ก็ผ่าน เอ็ม ซี ซี บี สักตัว ก็น่าจะปลอดภัยยิ่งขึ้น ที่เราเอา เอา เอ็ม ซี ซี บี มาใส่ในตู้ไม่ได้ก็เพราะพื้นที่มันจำกัดนะครับ ผมเลยต้องใส่เป็นเบรกเกอร์ ดี ซี แต่ว่าแรงดันก็รับได้ถึง ห้าร้อย โวลต์ ถึงก็เพียงพอต่อการใช้งานนะครับ อ่ะ เราไล่วงจรมาถึงเบรกเกอร์สองตัวนี้แล้วนะครับ ก็จะไล่จากไฟการไฟฟ้าก่อนนะครับ เมื่อเราเปิดไฟการไฟฟ้าสับขึ้นไปปึ้ง นี่ไฟก็จะวิ่งมาที่เจ้าตัวนี้ก็เป็นสมาร์ทมิเตอร์นะครับ นี่สามารถตั้งเวลาได้นะครับ ตั้งเวลาปิดเปิดได้ แล้วก็สั่งปิดเปิดผ่านมือถือได้นะครับ เดี๋ยวผมจะดูมือถือผมเนาะ อันนี้แค่อธิบายคร่าวๆไปก่อนนะครับ สองตัวเหมือนกันเลย ตัวนี้เป็นตัวดักนี่วิ่งเข้ามาเข้าด้านบน เป็นตัวดักไฟการไฟฟ้านะครับ ก็จ่ายไฟออกมา นี่มาเข้าบอร์ด PFC ตัวนี้ขนาด สี่ กิโลวัตต์นะครับ ที่ผมทำอยู่ก็จะใช้บอร์ดตัวนี้เป็นประจำนะครับ บอร์ด PFC สี่ กิโลวัตต์ อันนี้ของเป็นคนไทยทำนะครับ บอร์ดนี้ ออกจากบอร์ด PFC ก็ไฟที่ออกมาก็จะเป็น ดี ซี นะครับ อ่า ตรงนี้ก็ประมาณ สามร้อยสามสิบ โวลต์ ดี ซี มาเข้าชุด grid cool ตรงนี้ขนานกันนะครับ มาเข้าตรงนี้ ออกจากชุด grid cool มาเข้าบอร์ดไฮโวลต์ อันนี้ของเจ้าเดียวนะครับ ตัวนี้ คราวนี้ นี่ก็ขนาด สี่ กิโลวัตต์เหมือนกันครับ ของเจ้าเดียวกับ PFC เลย นี่ มาเข้าตัวนี้ นี่ก็เป็นคนไทยทำเหมือนกันนะครับ เข้าเป็นไฟ ดี ซี อันนี้ภาคของไฟบ้านนะครับ แล้วก็ออกมาเป็นไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์ นี่ มาเข้าสมาร์ทมิเตอร์ตัวนี้ดักไว้อีกทีหนึ่งเพื่อที่จะตั้งเวลาปิดเปิดได้ หรือว่าสั่งปิดเปิดผ่านมือถือได้ ออกจากสมาร์ทมิเตอร์นี่ พระเอกของตู้นี้นะครับ นี่ก็คือ รีเลย์ Power นะครับ ก็คือทำหน้าที่ เป็น ATS นะครับอ่าสลับไฟสองแรงจ่ายในตัวเดียวกันเลย เขามีเฉพาะหน้า Contact เอ็น โอ นะครับหน้า Contact เอ็น ซี เขาไม่มี แต่เราสามารถเอามา ดี ไอ วาย ใช้เป็น ATS สลับไฟ สองแรงจ่ายได้นะครับ เมื่อไฟ มาจากสมาร์ทมิเตอร์ตัวด้านบนนี้นะครับ ก็ ตัว รีเลย์ Power นี้ก็จะทำงานอพอทำงานปุ๊บก็จะจ่ายไฟออกมา ด้านนี้ แล้วก็มาจ่ายให้โหลดของเราครับนี่ผมก็มีป้ายบอกที่ว่าจ่ายโหลด เอ ซี out อ่านี่ก็ต่อออกไปนะครับ นี่เอาเป็นสายเส้นนี้ เรามิเตอร์ clamp ไว้ แล้วก็มาเสียบปลั๊กนี้ แล้วปลั๊กอันใหญ่นี้ก็มาพ่วงปลั๊กนี้ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองดูนะครับ ว่าถ้าเกิดเราใช้โหลดเกิน แล้ว ตู้ จะตัดหรือเปล่านะครับ ระบบ ของเราจะตัดหรือเปล่า ผมตั้งมิเตอร์ ไว้ทั้งสองตัวนี้ตั้งไว้ที่ สิบสี่ แอมป์นะครับอ่ามิเตอร์นี้ก็สามารถตั้ง แรงดัน ต่ำและแรงดันเกินตั้งได้กระแสเกินตั้งได้นะครับนี่คล้ายๆกับชิโนทัมเมอร์เลย แต่ว่าข้อแตกต่างของเขาก็คือ ถ้าเกิดเขาตัดแล้วเขาจะไม่ต่อให้นะครับ นี่จนกว่าเราจะมากด ปุ่ม power ตรงนี้อีกทีนะครับ ถึงเขาจะทำงานอีกทีนึงข้อดีของเขา ที่เขาไม่ต่อให้เพราะอะไรครับ นี่ ผมเคยเจอประสบการณ์ เอ่อที่ใช้ชิโนทัมเมอร์นะครับ ลูกค้าก็ได้ซื้อตู้ไปใช้รุ่นก่อนๆจะเป็นชิโนทัมเมอร์เนี่ย ลูกค้าได้ใช้กระแสเกินไปนะครับ แต่ว่าไม่ได้อยู่บ้านนะครับ พอกระแสเกินปุ๊บชิโนทัมเมอร์ตัด พอตัดครบ หกสิบ วิใช่ไหมครับเขาก็จะต่อให้ พอต่อให้แต่ว่าโหลดเรามันก็ยังกินกระแสเกินอยู่ พอต่อปุ๊บ มันก็ตัดปั๊บเพราะว่าเพราะว่ากระแสเกินอยู่ มันก็ต่อตัดต่อตัดตรงนั้นอยู่ตลอดครับ เพราะว่าเจ้าของเขาไม่อยู่บ้าน ก็เลยทำให้ เจ้าบอร์ดเกิดความเสียหายนะครับ เพราะว่า ถ้าต่อตัดต่อตัดตัดต่ออยู่นั้นไม่ไหวแน่นอนครับบอร์ดไหม้ ก็ ปรับปรุงมาเป็นเจ้าสมาร์ทมิเตอร์ตัวนี้ปลอดภัยกว่าครับ เพราะว่าพอเขาตัดปุ๊บเขาไม่ต่อก็จริง แต่เราก็จะมี ATS คอยจ่ายไฟให้โหลดอยู่นะครับอ่าก็ไฟก็จะวิ่งจาก เบรกเกอร์การไฟฟ้านี่วิ่งไปฟูบวิ่งมานี่เลย โดยที่ไม่ผ่านบอร์ดทั้งสองตัวเลยครับ แล้วก็ไม่ผ่านสมาร์ทมิเตอร์ตัวนี้ด้วย แค่วิ่งเข้าเบรกเกอร์ตัวนี้แล้วก็วิ่งออกเลยครับ ก็สามารถใช้โหลดได้ตามปกติ ถึงเราจะ เอ่อไม่อยู่บ้าน ก็ก็เปรียบเสมือนเราใช้ไฟบ้านปกติครับ นี่ระบบป้องกันถึงสองชั้น แล้วก็บอร์ดก็มี ตัวป้องกันอยู่อีกชั้นหนึ่งด้วยนะครับนี่ผมจะซูมให้ดู นี่ไกลไปหรือเปล่านี่ครับนี่นี่ ตัวดำๆนี่ครับนี่ตัวนี้ก็คือ ซี ที นะครับนี่คล้องคล้องสายเมนอยู่ตรงนี้นะ รุ่นนี้อีกรุ่นหนึ่งที่ผมใช้อยู่ก็เป็นห้ากิโลวัตต์ก็มีตัว ซี ที คอยคล้องเป็นตัวป้องกันอยู่เหมือนกันครับ ก็ ก็บางตู้จะใช้สี่กิโลวัตต์บางตู้จะให้ใช้ห้ากิโลวัตต์แต่เราก็จะตั้ง การควบคุมกระแสอยู่ที่สิบสี่แอมป์เหมือนกันนะครับ ก็ไม่ว่าจะใช้ห้ากิโลวัตต์หรือสี่กิโลวัตต์ก็ก็ค่าเท่ากันนะครับเพราะเราควบคุม กระแสที่สิบสี่แอมป์เท่ากัน ก็ทำหน้าที่เดียวกันเลยครับก็คุณภาพ เทียบเทียมกันได้เลยเพราะมีตัวป้องกันให้ เรียบร้อยอ่ะ พูด ไล่ระบบมาพอสมควรอ้อแล้วก็พัดลมนี่เกือบลืมพูดพัดลมพัดลมก็เหมือนเดิมครับจะทำงานตามความร้อนของซิงค์นะครับนี่มีตัวจับอยู่ พอซิงค์ระบายความร้อนร้อนถึงจุดที่เขากำหนดพัดลมก็จะทำงานพัดลมมีสองตัวนะครับตัวนี้เป่าเข้า ตัวนี้ดูดออกนะครับอ่าก็ ตรงไหนมี ก็ประมาณนี้อ่ะก็มีรีเลย์อีกตัวหนึ่งรีเลย์นี่ค่อยควบคุม หลอดไฟนะครับเพื่อให้แสดงผลให้ตรงกับ ที่ตู้กำลังใช้งานอยู่ว่าใช้ไฟจากแหล่งจ่ายไหนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาทดลองกันเลยผมจะทดลองไฟให้มันเกินสิบสี่แอมป์นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า เอ่อเขาจะตัด อย่างที่ผมพูดหรือเปล่านะครับ โอเค ว้าบอ่ะ เดี๋ยวเราอ๋อเดี๋ยวจะดูมือถือก่อนนะครับว่า เจ้าสมาร์ทมิเตอร์ใช้งานยังไงก่อนอื่นเราก็ติดตั้งแอป Smart Light นี่นะครับนี่นี่สีฟ้าๆที่อยู่หน้าจอนี้นะครับ นี่ผมนี้นะ พอเราตั้งเสร็จเราก็เข้าไปในแอปนี่ แล้วเราก็เปิด เปิดบลูทูธของมือถือไว้ด้วยนะครับแล้วพอเราเปิดบลูทูธ ปุ๊บเราก็จับคู่กับเจ้าสมาร์ท มิเตอร์ที่อยู่ด้านในอันนี้ผมจับคู่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ผมก็ตั้งชื่อไว้เป็นสมาร์ทมิเตอร์สมาร์ทอินเวอร์เตอร์หนึ่งนี่ตู้อินเวอร์เตอร์หนึ่งตู้อินเวอร์เตอร์สองนะครับสองตัวนี้ที่อยู่ในตู้นี้ก็คือผมเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว ผมสามารถสั่งปิดเปิด เอ่อเจ้า สมาร์ทมิเตอร์ที่อยู่ด้านในได้เลยอ่ะการตั้งค่าตามเวลาก็ก็ไปศึกษาตอนครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปก็สามารถ ตั้งเวลาปิดเปิดของ สมาร์ทมิเตอร์ได้อ่ะเดี๋ยวจะเข้าไปดูนิดนึงนี่ครับนี่ก็มาที่ตั้งค่าตรงนี้ อันนี้ตั้งค่ากระแสนะครับแรงดัน เวลา ก็สามารถตั้งได้นี่ที่เป็นรูปนาฬิกา นี่เราก็เพิ่มเข้าไปว่าปิดกี่โมงเปิดกี่โมงอันนี้ อันนี้ไม่ยากนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ เอ่อ ทดลองระบบอ่าตอนนี้กำลังใช้ไฟหลักอยู่ไฟหลัก ไฟหลักก็คือไฟที่มาจากโซล่าเซลล์ถ้าเกิดไฟโซล่าเซลล์ไม่พอก็จะดึงไฟบ้านมาช่วยนะครับก็คือการผสมไฟกันนะครับ สมมติว่าใช้ไฟอยู่ สิบ แอมป์อ่าแล้วก็ ไฟโซลาร์เซลล์จ่ายได้แค่แปดแอมป์อ่าที่เหลืออีกสองแอมป์ก็จะดึงไฟบ้านมาช่วยนะครับมาผสมกันเลยนี่ ก็จะเกิดขึ้นที่ไฟหลักนี้ ถ้าเกิดแสงแดดพอก็จะใช้ไฟโซลาร์เซลล์อย่างเดียวนะครับแต่ถ้าพลังงานแสงแดดไม่พอก็จะดึงไฟบ้านมาผสมอ่า แต่ถ้าเกิดเป็นหลอดไฟสีแดงสว่างก็จะใช้ไฟบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าไม่เกี่ยวกับไฟโซลาร์เซลล์นะครับถ้าเกิดมาทางนี้ เมื่อไหร่ก็คือใช้ไฟบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะผมจะทดลองโหลดให้ดูนะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นด้วยหม้อร้อนนี้ก่อนนะครับ นะก็เดี๋ยวขอบิด นี่ให้ทำงานไปเดี๋ยวผมจะปิดฝานะครับ นี่ หม้อร้อนทำงานแล้วเดี๋ยวเรามาดู กระแสกัน นี่แคลมวัดไว้ นี่กินกระแสอยู่ที่ ห้าจุดแปด นะครับเดี๋ยวเราดูในตู้กัน นี่ นี่กระแส กำลังวัดที่เขากินอยู่นะครับนี่นี่ นี่กินอยู่ หนึ่งจุดสาม วัตต์ที่จ่ายให้โหลดนะครับ แต่ว่า เอ่อที่ที่ใช้ไฟบ้านอยู่แค่สองร้อย กว่าวัตต์นะครับดูที่แอมป์ก็ได้ครับจะได้ไม่งงนี่ จ่ายให้โหลด เห็นไหม ซูมเข้ามาหน่อยนี่ จ่ายให้โหลดหกแอมป์นะครับสีแดงๆนะตัวหนังสือสีแดง จ่ายให้โหลด ห้าจุดเก้า ก็คือหกแอมป์อ่ามาดูตรงนี้กินไฟบ้านอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า แอมป์เห็นไหมครับนี่ส่วนต่างก็คือ กินไฟบ้านอยู่ที่หนึ่งแอมป์อ่าตรงนู้นหกแอมป์ก็ ใช้ไฟโซลาร์เซลล์อยู่ห้าแอมป์นะครับอ่าอันนี้เราบวกลบกันได้เลยเพราะนี่ไฟที่จ่ายให้โหลดโหลดกินเท่าไหร่มิเตอร์นี้จะแสดงครับ อันนี้ไฟบ้านกินเท่าไหร่มิเตอร์ตัวนี้ก็จะแสดงนะครับนี่เห็นไหมครับอันนี้หกอันนี้หนึ่งก็ ใช้กินไฟบ้านแค่หนึ่งแอมป์ก็ใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์อยู่ถึง อยู่ถึงห้าแอมป์อ่ะเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ ให้เขาตัดให้ดูนะครับนี่ให้เขาเกินสิบสี่แอมป์ ตอนนี้เขากินอยู่ดูตรงนี้ก็ได้กินอยู่ ห้าจุดแปด แอมป์อันนี้ผมจะเปิด กาน้ำร้อนอีกตัวนึงนะครับนี่เปิดไปนี้ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ นี่เห็นไหมครับกินกระแสมาถึง สิบเอ็ดจุดเจ็ด แอมป์แล้วยังไม่ตัดเห็นไหมครับถ้าเกิดเขาตัดปุ๊บ ตัว เอ ที เอส จะทำงานแล้วก็ไฟจะมาติดที่ปุ่มสีแดงก็คือใช้ไฟบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเห็นไหมยังไม่ตัด นี่ตอนนี้พัดลมเริ่มทำงานแล้วอ๋อไม่ใช่เสียงการน้ำร้อนอ่ะเดี๋ยวผมจะเปิด การน้ำร้อนตัวนี้ตัวนึงครับเพื่อที่จะให้ กระแสมันเกินนะครับนี่ มีกระแสที่สิบเจ็ดที่นิ้วผมนะครับสิบเจ็ดแอมป์แล้วโนตัดแล้วครับ เดี๋ยว ผมจะปิดอีกนะ ปิดก่อนปิดก่อนเห็นไหมครับ นี่ตัดมาเป็นใช้ไฟบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน นะครับระบบป้องกันเขาโอเคเลยนี่ มิเตอร์ตัวนี้ยังไม่ทันตัดแต่ว่าตัวที่บังคับโหลดตัดแล้วนะครับจะขึ้นเป็น off แบบนี้แล้วเขาก็จะบอกกระแสล่าสุด ที่เขาตัดไปก็คือ สิบเจ็ดจุดเจ็ด แอมป์เห็นไหมครับพอเกิน สิบสี่ แอมป์ไป ไม่กี่วินาทีเขาก็จะตัดเขาจะตัดอยู่แบบนี้ตลอดนะครับ จนกว่าเราจะมากดตรงนี้หรือว่าเปิดผ่านมือถือนะครับนี่กดปุ่มตรงนี้ตัวล่างสุด ก็เขาจะทำงานให้เราข้อดีของเขาก็คือ จะไม่ overload นะครับไม่งั้นเดี๋ยวบอร์ดจะพังนะครับนี่ถึงเราไม่อยู่บ้านก็ไม่เป็นไรเพราะเขาตัดไปแล้ว แล้วก็ไฟบ้านก็จะวิ่งเข้าไปที่ตัว เอ ที เอส ตัวเล็กนี่นี่ก็จะเห็นไหมครับโหลดก็ทำงานปกติ นี่หม้อร้อนทำงานอยู่ปกติ เดี๋ยวผมจะทำให้ตัดอีกครั้งนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะมาเปิด เปิดไฟ ให้เจ้ามิเตอร์ เดี๋ยวเราจิ้มกับมือก็ได้ครับพอมือถือผมเอาไปตั้งอีกที่แล้วอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเปิดนะพอเราเปิดปุ๊บ เอ ที เอส ก็จะทำงานนะครับพอเราจ่ายไฟเข้า เอ ที เอส นะครับลองดูนะ นี่เห็นไหมครับ พอเรากด on ปุ๊บ เอ ที เอส ทำงานหลอดไฟสีเขียวก็จะติด นี่เห็นไหมครับ เราเข้ามาใช้เป็นไฟ โซล่าเซลล์อีกครั้งหนึ่งผสมกับไฟบ้าน ถ้าเกิดไฟโซล่าเซลล์เพียงพอก็ใช้ไฟโซล่าเซลล์อย่างเดียวอ่านี่เขาจะทำงานก็ต่อเมื่อเรากลับมากดเขาอีกทีนะครับบางครั้งที่ผมทดลองตัวนี้ก็ตัดด้วยนะครับตัวนี้ก็ตัดด้วยตัดสองตัวเลยก็แล้วแต่ว่าตัวไหนจะตัดก่อนกันตั้งอยู่ที่ สิบสี่ แอมป์เหมือนกันนะครับอ่ะ เดี๋ยวผมจะทดลองให้เขาตัดอีกครั้งนะครับเพื่อความมั่นใจอ่ะ เดี๋ยวเปิด กาน้ำร้อนอีกหนึ่งตัวมาดูกันเป็น สิบเอ็ดจุดหก เห็นไหมครับยังไม่ตัดนะครับก็ยังไม่เกิน สิบสี่ แอมป์ นะ เดี๋ยวผมจะดูภาพมุมกว้างหน่อยเดี๋ยวตัวเลขตรงนี้เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับในกล้องมันอาจจะไม่เห็นแต่จะได้เห็น หลอดไฟนะครับเปิดอีกตัวหนึ่ง ก็เปิดหมดแล้ว ตอนนี้ สิบเจ็ดจุดสาม แอมป์อยู่นะครับ นี่เห็นไหมครับประมาณสามวิ สิบเจ็ดจุดสาม แอมป์นะก็ปิดก่อน สิบเจ็ดจุดสาม แอมป์อยู่ประมาณสามวินะครับหนึ่ง สอง สามตัดเลยเรามาดูด้านในตัวไหนตัดบ้างตัวนี้ยังไม่ตัดตัวบนตัดเหมือนเดิมครับตัวนี้ สัมผัสโหลดโดยตรงเห็นไหมครับเราจับได้ว่าเป็น สิบเจ็ดจุดเจ็ด off เลยตอนนี้พัดลมทำงานแล้วนะครับเพราะว่าซิงค์ร้อน ถึงจุดนี่พัดลมเป่ามือผมอยู่แล้วก็ ตัวด้านนี้ก็เป่า ออกนะครับเป่าลมออกมาด้านนี้นี่ด้านข้างเราก็จะใส่ตะแกรงเหล็กไว้ให้นะครับนี่พัดลมเป่าออกมา ก็ถือว่าระบบป้องกันเดี๋ยวผมขอ นี่ปิดเจ้าหม้อลมร้อนมานะครับมันมีเสียงอยู่อาจจะเข้าไปในไมค์ได้ ถือว่าระบบป้องกันก็สมบูรณ์แบบนะครับ ป้องกันถึงสองชั้นนะครับ ถ้าเกิดตัวนู้นยังไม่ตัด ตัวนู้นตัดช้าไป ตัวนี้ก็จะตัดนะครับ พอสิบสี่แอมป์เท่ากัน บางครั้งที่ผมทดลองตัดพร้อมกันสองตัวเลยนะครับ ก็ ระบบก็มีประมาณนี้อ่ะสำหรับ วงจรอ่านี่บางคนมองแล้วเห็นวงจรแล้ว โอ้ยสนใจลุงโอผมสาย ดี ไอ วาย อยากได้วงจรอ่ายินดีครับก็ add ไลน์มาตามเบอร์โทรนี่เลยอ่าเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรตอนต้นคลิปผมก็จะขึ้นเบอร์โทรไว้ทุกคลิปเลยนะครับ จะอยู่แถวๆนี้เอาเบอร์โทรนี้เอาเบอร์โทรนี้ add ไลน์เข้ามานะครับ มาขอวงจรได้ผมทำด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับ แยกสีสายไฟให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีเอาคำอธิบายเพิ่มเติม ก็แค่ ร่วม บริจาคสนับสนุนช่องนี้หน่อยครับ ก็จะได้วงจรไปทำเองแล้วเพราะบางคนสาย ดี ไอ วาย ชอบที่จะทำด้วยตัวเอง แล้วก็มีความรู้อยู่บ้างแล้วก็ ยินดีครับยินดีที่ให้วงจรก็แค่บริจาคนิดหน่อยพอวงจรทำด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ดูง่ายเข้าใจง่ายทำตามได้แน่นอนครับงงตรงไหนก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมมาทางไลน์ได้เลยนี่ ก็เห็นครับพอตัวนี้ตัด ก็จะเป็นไฟสีแดงแน่นอน นี่ก็ถ้าไฟสีแดงขึ้นแบบนี้ก็แสดงว่าตู้ใช้ไฟบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ ก็ถ้าเกิด ถ้าเกิด ไฟเบ็ดมัลติบิตมัลติมิเตอร์ตัวนี้ตัดอยู่ ก็ ไม่มีไฟเข้าเจ้า เอ ที เอส ตรงนี้นะครับ ถึงเราจะบิดไปที่ไฟนี้ก็ไม่ไม่มีประโยชน์ไม่มีผลครับ เพราะมันอยู่ที่ไฟสำรองอยู่แล้ว ลูกบิดก็จะไม่มีไม่มีผลอะไร จนกว่าจะมีไฟปล่อยออกมาจากมิเตอร์ตัวนี้นะครับอ่ะ ขอคุยเรื่องการตั้งเวลานิดนึงนะครับ การตั้งเวลานี้เดี๋ยวเพื่อนๆก็ไปศึกษาต่อนะครับ ไม่ยากเท่าไหร่แต่เดี๋ยวผมสมมติการตั้งเวลาให้ดูนะครับ นี่เปิดก่อน การตั้งเวลาสองตัวนี้ต้องเหลื่อมกันสักประมาณห้านาทีนะครับถ้าจะให้ดีอ่าสมมุติว่า ตอนเย็น แสงพระอาทิตย์หมดแล้วนะครับ เราอยากจะตั้งให้เขาสลับมาใช้ไฟบ้าน เอ่อร้อยเปอร์เซ็นต์อัตโนมัติ เราก็ตั้งให้ตัวนี้ ตัดโหลดออกก่อนนะครับอ่าเอาสมมติว่าตั้งอยู่ที่สักหกโมงอ่า สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ นะครับอ่าเราก็ตั้งเวลาตัวนี้ให้ off สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ นะครับอ่าพอถึงเวลา แล้วก็ตั้งให้ตัวนี้ off สิบแปด จุด ศูนย์ห้า นะครับอ่าให้ก้อยเหลือมันสักห้านาทีนะครับ อันนี้ สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ อันนี้ สิบแปดจุดศูนย์ห้า ไอ้ตัวนี้ตัดโหลดออกเพื่อที่จะใช้ไฟบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้รู้แล้ว แต่ตัวนี้จะให้ตัดทำไมลุงโอนี่ ตัวนี้ให้ตัดก็เพราะว่าไม่ต้องให้มีไฟจ่ายเข้าบอร์ด PFC นะครับ เมื่อไม่มีไฟจ่ายให้บอร์ด PFC ก็จะไม่มีไฟจ่ายให้บอร์ดไฮโวลต์นะครับ นี่สองบอร์ดนี้ก็จะดับไปโดยอัตโนมัตินะครับ คือเป็นการพักบอร์ดไปในช่วงกลางคืนนะครับเห็นไหมครับประโยชน์ของตัวนี้เดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูนะครับ พอครบ สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ ของตอนเย็น ตัวนี้ก็จะ off เราสมมติเราตั้งเวลาไว้นะครับ ป๊อปนี่ครับ ตัวนี้ปิด เดี๋ยวรออีกห้านาที ตอนนี้พอตัวนี้ปิด โหลดก็จะไปใช้ไฟบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ครับตอนนี้อ่า โหลดใช้ไฟบ้านโหลดไม่ยุ่งกับ กับบอร์ดสองอันนี้แล้วพอโหลดวิ่งไม่ใช่โหลดไฟไฟขาเข้า พอไฟขาเข้าวิ่งมาที่เบรกเกอร์ตัวนี้ ถ้าเกิด ATS ทำงานเขาแค่วิ่งไปที่ ATS แล้วก็ออกมาเลยครับไม่ได้ยุ่งเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นจะต้องเปิดบอร์ดสองตัวนี้ทิ้งไว้แบบนี้นะครับนี่เราก็ตั้งตัวนี้ off ซะ นี่สมมติว่าถึงเวลาแล้ว สิบแปดจุดศูนย์ห้า ผ่านมาห้านาทีแล้วนะครับก็ตัวนี้ก็จะ off ตัวเองครับโดยอัตโนมัติ นี่ผมกดกับมือนะครับสมมติว่าเขาทำงานอัตโนมัตินะครับ นี่พอตัวนี้ off เห็นไหมครับ ไม่เกินไม่เกินสิบนาทีบอร์ดสองบอร์ดนี้ก็จะดับนะครับตอนที่มีตอนนี้ที่เขามีแสงสว่างออกมาจากหลอดเล็กๆนี้ก็คือเขายังมีไฟอยู่ที่ capacitor นะครับนี่ ไฟ capacitor เขาก็จะจะคลายออกมานะครับ capacitor นี้ก็ขนาด สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับ ก็เราต่อแผงจากโซลาร์เซลล์เข้ามาเป็นระบบไฮโวลต์ให้ได้ประมาณ สามร้อยห้าสิบ โวลต์แล้วก็ไม่เกิน สี่ร้อย โวลต์ครับประมาณ สี่ร้อย โวลต์ก็กำลังดี สามร้อยเก้าสิบ โวลต์ก็กำลังดีนะครับ ขอให้ได้ประมาณนี้นะครับ ให้อยู่ที่ระยะปลอดภัยอ่าเห็นไหมครับ อันนี้เราปิดช่วงหัวค่ำ ตอนหกโมงเย็นนี่เราตั้งให้ก็ปิดนี่เรารู้แล้ว แล้ว ตอนเปิดละลุงโอนี่ ตอนปิดตัวนี้ปิดก่อนนะครับแล้วก็ตัวนี้ปิดตามหลังอีกห้านาที ตอนเปิดตัวนี้ต้องเปิดก่อนนะครับอ่าตัวนี้ต้องเปิดก่อนแล้วอีกห้านาทีเขาให้ตัวนู้นเปิดเพราะอะไร เพราะให้ตัวนี้เปิดก่อนเพื่อที่ไฟจะได้เข้าไป เอ่อในบอร์ดสองบอร์ดนี้เพื่อที่จะ บอร์ดเขาเตรียมพร้อมที่จะจ่ายไฟให้โหลดแล้วก็ให้ตัวนี้เปิดนะครับอีกห้านาทีนี่ เอาสมมติว่าเรา ให้เปิด ให้เปิดก่อนนี่ถ้าให้ดีให้เปิด ประมาณหกโมงก็ได้ครับหกโมงเช้าอ่าให้เปิด หกโมงเช้า อ่าสมมติว่าหกโมงเช้าตัวนี้เปิดอ่าสลับกันนะครับอันนู้นตอนเย็นอันนี้ตอนเช้าหกโมงเช้าตัวนี้เปิด ฟับนี่สมมติเราตั้งเวลาไว้นะครับหกโมงเช้าแล้วเห็นไหมครับ ไฟบ้านก็จะวิ่งเข้าไป นี่ ไฟโซลาร์เซลล์เราก็เปิดไว้อยู่แล้วนะครับเขาจะ standby อยู่แล้ว นี่พอเปิดไปพอครบ ให้เวลาผ่านไปห้านาทีนะตัวนี้ก็จะเปิดเห็นไหมครับเขาจะจ่ายให้โหลดตอนนี้ใช้ไฟบ้านอยู่ครับนี่ตอนนี้หกโมงอยู่ใช้ไฟบ้าน พอมาถึงหกโมงห้านาทีตอนเช้านะครับ เครื่องเอ่อบอร์ดพร้อมที่จะจ่ายให้โหลดแล้วผ่านไปห้านาทีแล้วก็ warm ตัวเองเรียบร้อยแล้วพอหกโมงเช้าห้านาทีตัวนี้ก็จะเปิดนะครับตามที่เราตั้งเวลาไว้ ป๊อปเห็นไหมครับตัวนี้เปิดปุ๊บ ก็จะสลับไฟออกจากตู้ทันทีนี่ก็มาใช้เป็นไฟโซลาร์เซลล์จะมีแสงแดดมากน้อยก็แล้วแต่ วันและแล้วแต่สถานที่นะครับถึงมีแสงแดดน้อยก็ไม่เป็นไรเพราะมีไฟบ้าน backup อยู่แล้ว นี่ก็ ช่วยผสมกันไปนะครับถ้าเกิดแล้วก็พอสายไปมีแสงแดดมาเยอะก็ใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ก็พูดมายาวเลยคลิปนี้ ก็หลักการทำงานก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครสนใจยังไงก็ ติดต่อเข้ามาครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นต้น เอ่อตอนต้นคลิปแล้วก็ตอนกลางๆคลิปที่ลุงโอโชว์ให้นะครับ ก็ใครสอบถามการใช้งานหรือว่าราคาก็สามารถ แอดไลน์เข้ามาสอบถามราคาสอบถามการใช้งานกันได้นะครับ คลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ นี่ตั้งใจทำมาเลยครับ เป็นตู้แรกครับ ยังไม่มีเจ้าของนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจก็ รีบทักเข้ามานะครับ อ่า ก็ เป็นคลิปแรกของปี หกแปด ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดตามลุงโอโซล่าเซลล์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
หนึ่งสองสามเริ่ม
ฝากกดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม
ช่องลุงโอโซล่าเซลล์ด้วยนะคะ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เย้